ที่รักพี่ราชรักเขาก็พูดดีอ่ะ
ให้เธอรักหัวปักหัวปั๊ม มาค่ะทุกคนค่ะเราจะมาออก <laughs> เราจะมาออกกำลังกายกันนะคะอ่าประมาณยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนาทีค่ะทุกคน นะคะยี่สิบนาทีเปิดค่าการมองเห็นให้กับเจียนก่อนนะทุกคน เปิดค่าการมองเห็นให้กับเจียนหน่อยนะคะอ่าทักทายทักทายแล้วก็ มาเลย เปิดค่าการมองเห็นให้ซึ่งกันและกันหน่อยจ้านะคะทุกคน โอเค ไม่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 ใช่แบบนี้โอเค ไปยี่สิบนะคะยี่สิบนาที อ่ะ ยี่สิบนาทีค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ จะเห็นไหมอ่ะ อ่ะมาใกล้ๆนิดหน่อย อ่ะเห็นพี่ก๊อตของเราไหมเห็นพี่ก๊อตของเราไหม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบโอเคนะคะไปต่อเลยทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มันจะออกแบบท่าแบบง่ายๆนะทุกคนทุกคนจะได้ออกตามเนาะ <laughs> นะคะหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สอง สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสอง สามสี่สามสิบห้า สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบอ่า เรียบร้อยทุกคน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบค่ะ อ่ะ มาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ อ่ะ ไปค่ะ หนึ่ง สองเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมคะ สควอตนะทุกคน เลย เออไว้เลยนะ หนึ่ง อ้าวสองค่ะ โอ้ไว้นั่นก็ได้ สาม เอกนุชสี่ อ่า เรียบร้อยทุกคนค่ะ เราจะโดนไหม เหงื่อเริ่มมาแล้วนะทุกคน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเกร็งหน้าท้องด้วยนะทุกคน หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง สามเก่งหน้าท้องนะทุกคน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก่งหน้าท้องแล้วก็ขมิบก้นเข้ามาด้วยนะทุกคน เราจะขมิบก้นอย่างนี้นะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะทุกคน ขมิบก้น เกร็งหน้าท้อง อ่า เริ่มแล้วเริ่มเหงื่อแตกเหงื่อไหลแล้วทุกคน เดี๋ยวก่อนเจ๊ออนขอเก็บผมก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊ออนเอาสายรัดมาก่อน เราจะใส่สายรัดนะทุกคน เห็นไหม หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ เราจะปั้นก้นกันนะทุกคน หนึ่ง ลง สอง สาม สี่ ลงอีกนิดหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบลงอีกนิดนึงอ่ะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอาลงอีกนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ คือแบบเหงื่อไหลเลย เห็นไหมทุกคนต้องมีสายรัดอย่างนี้ด้วยนะทุกคนค่ะ ต้องมีสายรัดแบบนี้ด้วยทุกคน มันจะเห็นไหมนะ มันไม่เห็นนะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบค่ะ
ไม่ได้เสพยาพี่อยู่มือล่าอยากพาไปน้องพวกพี่ไม่เสพไม่ขายพวกพี่หัวใจพวกพี่ใส่กองพวกพี่ทำอุปกรณ์ทำล้อไม่นอนอยากลองจ้าของพี่ไม่ได้เหมือนที่โกไม่ได้อยากจะโชว์ตัวที่ทำสนิทไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ยาวแถมยังไม่ขาวทำสาวร้องกรี๊ดทุกคืนพี่ต้องใช้แสงพระจันทร์เราแผนแค่พี่ฟิกอยู่เสียงอยู่แสงเตอร์พี่พร้อมแข่งเสมอทั้งเธอ พวกพวกเกี้ยวพวกผักเป็นเกี้ยวไม่แข่งเลยจ้าพี่ก็ไม่อยากจะมองลุกเธอเธอโบโคแดงเลยล่ะเราห่วงแล้วขนาดใจว่าเป็นคนไทยจะไหว
ว้าว เหงื่อแตกเหงื่อไหลแล้ว อ่า เหงื่อเริ่มมาแล้วนะทุกคน อีกข้างหนึ่ง อ่า เหงื่อเริ่มมาแล้วนะทุกคน อ๋อจะจบแล้วทุกคนค่ะยี่สิบนาที จะจบแล้วนะ จะจบแล้วยี่สิบนาทีค่ะ เห็นไหมคลิปนี้ยี่สิบนาทีทุกคน ยี่สิบนาที เรียบร้อย ได้เหงื่อพอดีเลยทุกคนเห็นไหมแค่ยี่สิบนาทีทุกคน เราก็จะได้เหงื่อแล้วนะเราก็จะลีนและลีนค่อยๆลีนไปทุกคนไม่ต้องรีบ นะ ทุกคนไม่ต้องรีบ <laughs> ทุกคนไม่ต้องรีบ มันชอบออกท่านี้ ว้าวขนมกะ โอเค ทุกคนไม่ต้องรีบนะ อาจจะไปอยู่กับอุ้ยกัน นี่นะทุกคน เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะทุกคนค่ะ ท่านี้เราจะได้ เอล เอส นะทุกคนจริงๆมันมีท่าสควอตอยู่ข้างล่างด้วยแต่ว่าเจียนเอากล้องลงไปไม่ได้นะคะอ่าเพราะว่า เหงื่อมาแล้วทุกคนค่ะ เห็นไหม เอามาดูใกล้ๆก่อน เห็นไหมเนี่ย นี่เลยค่ะยี่สิบนาทีนะคะสำหรับการแบบลีนไขมันนะคะออกกำลังกาย นะคะอ่ะเซเว่นเอาการ์ตูนไปดูข้างนอกเลยค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วทุกคนค่ะ ทานโปรตีนให้ถึงนะคะทุกคนทานโปรตีนให้ถึงให้เพียงพอต่อร่างกายเสร็จแล้วเราก็ออกกำลังกายใช่ไหมคะเนี่ยถ้าเราทานกาแฟไปหนึ่งแก้วเสร็จแล้วก็ทานโปรตีนไปสองแคปซูลแล้วก็ อ่าพลัสอีกหนึ่งนะเจียนทานเมื่อกี้นะ ทุกคน วันนั้นของเดือนเพิ่งวันที่สามวันนี้นะก็ยังยังไม่ยังไม่หมดนะแต่ว่าก็ออกได้แล้วเพราะว่าสองวันน่ะเจียนไม่ได้ออกกำลังกายเพราะว่ามันออกแต่ล้าๆแล้วก็เมื่อยๆจนก็เลยไม่ได้ออกค่ะแต่ว่าจริงๆมันออกได้นะทุกคนไม่ใช่ว่าออกไม่ได้ออกได้นั่นแหละ ถ้าไม่ได้ออกแบบจริงจังเจียนก็จะแบบเนี้ยคือแบบ อยู่อยู่เฉยๆก็แบบเนี้ยก็คืออยากจะขยับเขยื้อนร่างกายไงเพราะว่าเราเคยออกแล้วอะค่ะเราเคยออกแล้วแล้วเราไม่ออกอะ มันมันไม่ชินทุกคน มันติดมันเสพติดกับ <laughs> เสพติดกาแฟไหมเสพติดการออกกำลังกายทุกคนค่ะเห็นไหม เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายใช่ไหมเราดื่มน้ำเยอะๆเสร็จแล้วเราก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วเหงื่อของเรามันก็ขับออกมาผิวของเราก็จะดูสวยดูใสขึ้นทุกคนนะคะ อ่ะผิวของเราก็จะดูสวยดูใสขึ้นทุกคน ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายเรา อ่าไขมันนะคะเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีเหงื่อแบบซึมๆออกมาข้างนอกนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยนะซึมๆเลยทุกคน อ่าแค่นี้เองทุกคนค่ะ เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา ตอนนี้เจนก็กำลังจะเร่งกล้ามนะคะล่องสิบเอ็ดนะทุกคนให้มาไวๆนะคะเนาะ ต้องทานโปรตีนเพิ่มทุกคน นะเจนอาจจะยังทานน้อยอยู่นะทุกวันเนี้ย อาจจะยังไม่มากพอนะคะมันต้องทานสองเท่าอ่ะ ก็คือโปรตีนเนี้ยเจนทานวันละสี่แคปใช่ไหมถ้าอยากจะให้กล้ามเนื้อมันมาไวนะคะให้มีร่องสิบเอ็ดไวก็ต้องคูณสองเข้าไปก็คือแปดแคปซูลอะต่อหนึ่งวันอะแต่ว่าตอนนี้เจียนทานแค่สี่เองไงคะก็เลยค่อยๆไปนะคะมันก็ไม่ได้รีบได้ร้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วก็ทานตัวพลัสเนี่ยแค่สองนะคะสรุปแล้วเป็นหกนะคะต่อหนึ่งวันนะคะเนาะเป็นหกแคปซูลต่อหนึ่งวันในการลีนหุ่นในการออกกำลังกายด้วยนะคะทุกคนจากรอบเอวสามสิบนะคะตอนนี้เหลือยี่สิบห้านะคะลงไปห้านิ้วทุกคนค่ะรอบเอวนะคะอ่ะเวลาเราใส่เสื้อผ้าอะไรแล้วมันจะได้ดูสวยนะคะเป็นคุณแม่หลังคลอดพุงที่มันย้วยๆนะคะสามารถช่วยได้ทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสาวๆคนไหนแบบว่า อยากจะลีนลีนไขมันแล้วก็อยากจะได้หุ่นที่กระชับ fit firm อะไรเงี้ยเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์ให้กับเราแล้วก็ ไม่ส่งผลข้างเคียงให้กับเราค่ะทุกคนทานได้ในระยะยาวแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์กับเรานะคะนั่นก็คือทานโปรตีนให้ถึงนะคะทุกคนแล้วก็ควบคุมอาหารการกินของเราด้วยนะคะเราถึงจะได้มีหุ่นที่ fit firm นะคะ เหมือนแม่จียอนนะคะอ่าแม่จียอนคุณแม่ลูกสามนะทุกคนคุณแม่ลูกสามนะคะพุงก็ย้วยยานแบบนี้แหละนะคะเหมือนที่ทุกคนเห็นเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะเลื่อนดูได้เลยนะคะจียอนก็จะมีรูปรูปก่อนก่อนทานแล้วก็ก่อนออกกำลังกายให้เพื่อนๆได้ติดตามด้วยนะคะเนาะ นะคะวันนี้นะคะเจียนก็จะไปแล้วนะไปอาบน้ำแล้วนะทุกคนดูสิเหงื่อไหลขย้อยหมดแล้วเห็นไหมอืม นะคะเป็นคุณแม่ลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าอย่าหยุดสวยค่ะทุกคนค่ะทุกคนต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองลุกขึ้นมาออกกำลังกาย เราจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็หุ่นที่สวยหุ่นที่ปังค่ะทุกคนอ่าสามารถมัดใจสามีได้นะคะมัดใจสามีเราก็พอค่ะไม่ต้องเผื่อแผ่ไปถึงสามีคนอื่นนะคะ <laughs> โอเค bye bye นะคะทุกคนค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะทาง TikTok นะคะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับช่อง TikTok และเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามากดเคาะใจให้กับจียอนนะคะจียอนขอขอบคุณมากเลยแล้วก็ขอบคุณทางเพื่อนๆทาง Facebook นะคะที่ติดตามแม่จียอนมาโดยตลอดนะคะติดตามแม่จียอนได้หลายช่องทางค่ะทั้ง Facebook YouTube เพจนะคะจียอนมีทั้งเพจนะคะแล้วก็มี YouTube ด้วยทุกคน <laughs> แล้วก็มีทางช่อง Facebook ก็มีสองช่องทางเลยนะคะทุกคนค่ะ ก็คือมันลีนเหงื่อที่ดีมากทุกคนแค่ยี่สิบนาทีอะทุกคนนะคะทานโปรตีนแค่สามแคปซูลแล้วก็กาแฟหนึ่งแก้วแล้วก็เขย่าไขมันนะคะเมื่อกี้ยังไม่ได้ทานน้ำหยดเลยนะทุกคน <laughs> ถ้าทานน้ำหยดแล้วคือมันจะลีนมากกว่านี้อ่ะหยดลงไปสัก สามสี่ หยดเนี่ยก็คือจะลีนหนักกว่านี้อีกค่ะอันนี้แค่เหยาะๆเฉยๆนะคะแค่กาแฟหนึ่งแก้วนะคะทุกคนโปรตีนอีกสามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ ก็คือยังยังอยากจะออกอยู่นะทุกคนแต่ว่าไม่ได้แล้วหมดเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วเพราะว่า ต้องดูลูกด้วยนะคะเดี๋ยวกลัวลูกจะมากวนเราเนาะอ๋อมาวันละนิดวันละหน่อยแต่ก็มาทุกวันนะคะทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนนะคะอยากจะมาเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ เห็นไหม อยากจะมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาอีกมามาเป็นแบบเพื่อนๆสาวๆทุกคนที่เป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะมาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะว่าทุกคนสามารถทำได้นะคะถ้าเกิดว่าเราตั้งใจที่จะทำแล้วตั้งใจที่จะเอาแล้วนะคะยังไงก็เอาได้นะคะทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้เตรียมไปแล้วนะคะบ๊ายบายทุกคนสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ